กรมชลประทานเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำ นำประโยชน์สู่ประชาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับรายการช่างกลน่ารู้ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ดิฉันนางสาวรัชนีพรชัยรัตน์ค่ะ
ผมนายใจปิยะงามวงศ์
ปฏิบัติงานที่ฝ่ายซ่อมสร้างและบำรุงรักษาส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่เจ็ดค่ะ
วันนี้
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Battery ค่ะ
Battery ที่เราใช้ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ มีหน้าที่ส่งกระแสไฟฟ้าที่มีอยู่ใน Battery ไปยังมอเตอร์สตาร์ท เพื่อทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ติด เมื่อเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นในเครื่องยนต์ก็จะมีไดชาร์จ มีหน้าที่ชาร์จ ระบบกระแสไฟฟ้ากลับเข้าไปยัง Battery จน Battery เต็มเรียบร้อย จะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า ในเครื่องยนต์ที่เรียกว่าคัทเอาท์ ทำหน้าที่ตัดไฟฟ้า ไม่ให้กระแสไฟฟ้าเข้าไป ใน Battery มากเกินไปหรือน้อยเกินไป แต่เนื่องจาก Battery ได้รับกระแสไฟมากหรือน้อยเกินไปแล้วจะทำให้ Battery เกิดการเสื่อมคุณภาพ ก่อนเวลาอันสมควร สำหรับ Battery รถยนต์สามารถแบ่งออกเป็นสองรูปแบบตามลักษณะ แบบที่หนึ่งคือแบบ เปียกนิยมใช้กัน ส่วนใหญ่ แบ่งออกเป็นอีกสองแบบคือ แบบที่ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยๆอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง กับแบบไม่ต้องดูน้ำกลั่นบ่อย ซึ่งจะเกิดจะกินน้ำกลั่น น้อยมากโดย ทั้งสองแบบนี้ จะมีฝาปิดเปิดสำหรับน้ำกลั่น ในแบบแรกนี้จะมีอายุการใช้งานโดยประมาณ หนึ่งปีครึ่งถึงสองปี และไม่ควรเกินสามปี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน การดูแลรักษา ถ้ามีการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ Battery รถยนต์มีอายุการใช้งานได้ยาวขึ้น อย่างไรก็ดี เมื่ออายุการใช้งานของมันก็สมควรที่จะเปลี่ยน Battery ลูกใหม่ได้แล้ว สอง แบบแห้ง ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น มีความทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าแบบที่หนึ่ง แต่มีราคาแพง Battery รถยนต์แบบแห้งนี้มีอายุการใช้งานโดยประมาณ ห้าถึงสิบ ปี Battery นี้ไม่มีฝาเปิดปิดสำหรับเติมน้ำกลั่น หรือไม่ก็ถูกซีลทับไว้ที่ฝาเลย ส่วนมากจะไม่ค่อยตรวจสอบดูระดับน้ำกลั่น แต่จะดูระบบไฟที่เตือนบน Battery การเปลี่ยน Battery รถยนต์ ในการเปลี่ยน Battery รถยนต์นั้น ถ้าหากไม่มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มมากขึ้น เช่น ติดตั้งพวกระบบเครื่องเสียงต่างๆ หรือติดตั้งพวกอุปกรณ์เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยน Battery ที่มีขนาดแอมป์สูงขึ้น เพราะจะทำให้สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ เพราะบริษัทผู้ผลิตได้มีการคำนวณและเลือกขนาดของ Battery ให้เหมาะสมกับการใช้งานของรถรุ่นนั้นอยู่แล้ว แต่การมีการตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวเพิ่มขึ้น ก็สามารถเปลี่ยน Battery ที่มีขนาดแอมป์สูงขึ้นได้ ที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกก็คือ Battery ที่มีขนาดแอมป์สูงขึ้นมักจะมีขนาดตัวของ Battery ใหญ่ขึ้นด้วย ดังนั้น ฐานของ Battery เดิมจะสามารถรองรับ Battery ใหม่ได้หรือไม่นั้น ต้องคำนวณดู ไม่ควรที่จะเปลี่ยน Battery รถยนต์ โดยไปลดขนาดของแอมป์ลงโดยเด็ดขาด แต่ทราบแต่ถ้าสามารถเลือก Battery ที่มีขนาดแอมป์สูงขึ้นได้ โดยประมาณ สิบถึงสามสิบ แอมป์ การชาร์จไฟเข้า Battery การชาร์จไฟเข้า Battery หรือประจุไฟในแต่ละครั้ง ควรจะเลือกใช้ การชาร์จอย่างช้าเข้าไว้ และทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ ชั่วโมง โดยเฉพาะในการเปลี่ยน Battery ลูกใหม่ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ Battery รถยนต์เสื่อมสภาพได้ช้าลง และมีอายุการใช้งานได้ยาวขึ้น แต่ถ้าตามร้านเปลี่ยน Battery รถยนต์โดยทั่วไปมักใช้วิธีชาร์จเร็วเพื่อรีบให้ลูกค้า ซึ่งจะทำให้ Battery ลูกนั้นเสื่อมเร็ว ต้องเวียนมาเปลี่ยนใหม่เร็วขึ้น ข้อควรระวังในการ ทำงานของ Battery ทำงานกับ Battery เนื่องจาก Battery นั้นมีสารเคมีอยู่ใน เช่นสารตะกั่วน้ำกรดเป็นต้น ดังนั้นในการทำงานกับ Battery ควรใช้ข้อระมัดระวังพิเศษ หนึ่ง ให้ระมัดระวังพวกไฟหรือประกายไฟต่างๆรวมทั้งประกายไฟจากบุหรี่ด้วย สอง ให้ทำการสวมอุปกรณ์ ป้องกันดวงตาเช่นแว่นตา สาม ระมัดระวังให้เด็ก อย่าเข้าใกล้น้ำกรดและ Battery เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ สี่ การจัด วางจัดเก็บ Battery ที่เก่าควรเก็บเก็บไว้ในสภาพที่ปลอดภัย และ เป็นจุดที่จัดเก็บ Battery โดยเฉพาะไม่วางทิ้งเกลื่อนกลาด ห้า ไม่ควรทิ้ง Battery เก่าลงในถังขยะปกติโดยทั่วไป หก ให้ระมัดระวังอันตรายจาก Battery ระเบิดในขณะที่ทำการชาร์จ Battery นั้น จะมีแก๊สเกิดขึ้นซึ่งแก๊สนั้นเป็นสารที่ทำให้เกิดระเบิดได้อย่าง สูง เจ็ด ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำบน Battery ปฏิบัติตามคู่มือประจำ อู่ ซ่อมรถ ปฏิบัติการ ปฏิบัติตามคู่มือประจำรถ แปด ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำกรดเวลา เวลาเดือดน้ำกรดใน Battery นั้นเป็นสาร กัดกร่อนอย่างรุนแรงดังนั้นควรสวมอุปกรณ์ป้องกันดวงตาและถุงมือ ขณะที่ทำงาน ในกรณีนี้ขึ้นอยู่ และ รวมทั้งระมัดระวังหรือในการตะแคง Battery เป็นอันขาดเพราะน้ำกรดสามารถรั่วไหลออกจากรูระบายได้ ส่วนประกอบของ Battery หนึ่ง ขั้ว Battery สอง แผ่นธาตุ สาม แผ่นกั้น สี่ แผ่นธาตุบวก ห้า ประจุ หก ปลอกหม้อและฝาหม้อ เจ็ด ขั้ว หน้าที่ของ Battery เป็นแหล่งพลังงานกระจายไฟให้แก่ สตาร์เตอร์และระบบจุดไฟฟ้าให้แก่รถยนต์เพื่อให้รถยนต์หมุนและติดเครื่องได้ เป็นแหล่งพลังงาน แก่ระบบไฟฟ้าอื่นๆในรถยนต์เมื่อระบบไฟฟ้าในรถยนต์ต้องการพลังงานไฟฟ้า มากกว่าที่จะจ่ายไฟของรถยนต์จะจ่าย ได้จะจ่ายได้รักษาระดับกระแสไฟฟ้าให้คงที่ ชนิดของ Battery Battery ธรรมดา เป็น Battery เติมน้ำกลั่นแล้วชาร์จใน ครั้งแรกจากนั้นก็จะหมั่นดู ระดับน้ำอย่างสม่ำเสมอ Battery ที่ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นโดยทั่วไป ไม่นิยมเรียกว่า Battery แห้ง Battery ชนิดนี้มักมีการเติมน้ำกรดและชาร์จไฟมาจากโรงงานก่อนการติดตั้งสินค้าให้ ในครั้งแรก ต้องกระทำการกระตุ้นแผ่นธาตุโดยชาร์จไประยะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจากนั้น ไม่ต้องดูระดับน้ำ ในระยะแรก ต่อไป
ค่ะ ต่อไปจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ Battery เสื่อมนะคะ หนึ่ง เกิดจากการประจุไฟที่น้อยเกินควร อาการและลักษณะที่เกิดขึ้น เกิดคราบขาวที่แผ่นธาตุของ Battery ส่งผลให้ประจุไฟได้ยาก ทำให้แผ่นธาตุจะเสื่อมสภาพ การประจุไฟที่มากเกินควร อาการและลักษณะที่เกิดขึ้น น้ำกลั่นแปรสภาพเป็นแก๊สมาก ทำให้ระดับน้ำกลั่นลดลง อุณหภูมิสูงขึ้น ทำให้แผ่นธาตุเสื่อม ทำให้ผงตะกั่วเกิดการสึกหร่อนจากแผ่นธาตุ แผ่นธาตุงอโค้ง ลดอายุการใช้งานของ Battery การลัดวงจรในช่อง Battery อาการและลักษณะที่จะเกิดขึ้น เกิดตะกอนที่อยู่ส่วนล่างของหม้อ Battery มากเร็วเกินไป เกิดการ แตกหักหรือการเสื่อมสภาพของแผ่นกั้นระหว่างแผ่นธาตุบวก และแผ่นธาตุลบ ปัญหาในระบบไฟในรถยนต์ อาการและลักษณะที่เกิดขึ้น การติดเครื่องเสียง สัญญาณการขโมย อุปกรณ์เสริมในรถเพิ่มขึ้น ไฟอาจจะไม่พอ การเปลี่ยนแปลงขนาดของ Battery การลัดวงจรของสวิตช์ไฟต่างๆในรถ ประสิทธิภาพการทำงานของไดชาร์จไม่เต็มที่ การมีสารอันตรายปะปนในหม้อ Battery อาการและลักษณะที่เกิดขึ้น น้ำกรดไม่ได้คุณภาพ น้ำกลั่นที่เติมลงไปไม่บริสุทธิ์ น้ำกลั่นสีสารหล่อเย็นลงไป การเกิดซัลเฟต แผ่นธาตุที่มีผลึกซัลเฟตสีขาวเกาะติดอยู่ที่บริเวณแผ่นธาตุ เกิดจากการปล่อยทิ้ง Battery ไว้นานๆ โดยไม่นำมาใช้ การประจุไฟที่น้อยเกินไป แผ่นธาตุโผล่ระดับน้ำกรด การดูแลรักษา Battery ทำความสะอาดไฟทั้งบวกลบและ Battery ด้วยน้ำอุ่น และเช็ดให้แห้งอยู่เสมอ ตรวจเช็คทำความสะอาดขั้ว Battery และทาด้วยวาสลีนเพื่อป้องกันคราบขี้เกลือ ตรวจเช็คน้ำกลั่นสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้น้ำแห้ง ไม่เติมน้ำกลั่นให้เกินกว่าขีดสูงสุด และต่ำกว่าขีดต่ำสุด ตรวจวัดระดับกระแสไฟ Battery อย่างสม่ำเสมอ ตรวจเช็คไดชาร์จเมื่อระบบไฟอ่อน ขาดตรวจสอบความมั่นคงของการติดตั้ง ห้ามเติมน้ำกรดและน้ำกลั่นที่มีสีหรือสารเคมีโดยเด็ดขาด ห้ามสูบบุหรี่ขณะตรวจเช็คน้ำใน Battery เพราะอาจจะเกิดระเบิดได้ ตามแนวของ Battery แห้ง ให้ดูกำลังไฟโดยสีน้ำเงินไฟดีอยู่ สีส้มเท่ากับ Battery มีปัญหา จะต้องชาร์จไฟหรือเติมน้ำกลั่น สีขาวเท่ากับ Battery เสียหรือเสื่อมคุณภาพ ต้องเปลี่ยนลูกใหม่
สำหรับวันนี้ขอจบการเสนอรายการเพียงเท่านี้ พบกับรายการช่างกลน่ารู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ